สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ Volk and and เย้ เย้
วันนี้เรามาที่
ตลาดน้ำหมีเขียวยักษ์ครับ หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า Green Grizzly ครับ
อยู่ที่ไหนครับ
ถนนเส้นแม่โจ้ครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับลูก ไปเราต้องซื้อตั๋วก่อนไปดูกันครับ มีจระเข้
จระเข้
นี่จระเข้ด้วย ตรงนี้เป็นโซนของร้านอาหารนะครับ
อ๋อครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็นของเล่น
แต่ว่า เราจะไปดูตรงส่วนของหมีเขียว อันนี้เป็น โซนร้านอาหาร มีเมนูแบบนี้ นะครับ แต่เราจะไม่ทานตรงนี้ เนี่ยเป็นร้านอาหารชาววังนะครับ คือเป็นโซนอยู่ติดติดกัน แต่เราจะไปตรงหมีเขียว ไปซื้อตั๋วก่อน พาน้องไปเลยลูกไปซื้อตั๋วป่ะ
ไปกันเลย เห็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่สี่สิบเด็กยี่สิบนะครับเนี่ย สามหกศูนย์ห้า ซื้อตั๋วซื้อตั๋วครับ ผู้ใหญ่สองเด็ก
ผู้ใหญ่สองเด็กสอง ร้อยยี่สิบค่ะ
นี่ครับ ตรงนี้เลยป้ายตรงนี้ครับ
โอเค
เด็กเล็กตั้งแต่กี่ขวบ เอ่อ เงินครับ เล็กๆตั้งแต่ประมาณสามขวบครับค่ะ สามขวบ อ่าจ่ายตังค์ครับ ได้ครับ ค่ะถ้ามาที่นะครับผม
แต่ป้าเข้าถ้ำก่อนไหม เข้าถ้ำก่อนนะคะ เข้าถ้ำกันไหมถ้ำตรงเนี้ย ไปกันเลยเข้าถ้ำกันเลย นี่ครับเป็นถ้ำ
มี เวสป้าเวสป้าโดนละอองน้ำ
เข้าไปดูสิพี่โกเข้าไปดู แต่ไปจับอะ เขาสร้างทำเป็นแบบเหมือนถ้ำจริงๆเลยนะเนี่ย น้ำตก
เดี๋ยวเราไปหาที่ทานอาหารก่อนนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เรามาตอนเที่ยงตรงพอดี แต่ป้ามาแล้ว
มีตาด้วย ป๊าป๊า
ครับ
ไม่ได้ด้วย
อ๋อมีดาวด้วยถ่ายรูปกับหมีก่อนเร็วหมีหมีเจ้าชายเจ้าหญิงมาดูเร็ว จับมือหมีก่อน อ่าพี่โฟกอยู่คนละข้าง ถ่ายรูปหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามไป
ตรงนี้มันให้เช่าร่มยี่สิบบาท ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนตลาดน้ำแล้วนะครับ นี่ครับ เขียนว่าตลาดน้ำ Green Grizzly หมีรักโลก แถมสาว อ่า อ่า ได้ไหม ป้าดูเรือสิ ตรงนี้มีเรือด้วยครับ
เป็นเรือชิงช้านะแต่เราอย่าไปเล่นนะลูก เดี๋ยวน้องตกน้ำ
มันร้อนเลยค่ะ เอออุ้มหน่อย ตัวตดนะ
แต่ป้ายังไงนะลูก กลัวตกน้ำอ่าจูงมือพี่โฟกไว้ไม่เป็นไรลูก
มามามาถ่ายกับพี่โฟนี่ลูก
แต่ว่าอยากได้นาโนน่ะ
โอ้อันอันนี้ไม่ได้ลูก
ก็จดนะ
<laughs> ป้ากลัวตกน้ำ อ่ะงั้นถ่ายพี่โฟกคนเดียว เดี๋ยวเราจะไปถ่าย ตรงหมีที่เป็นแลนด์มาร์ค
แต่ว่าอยากได้ตัวนั้นน่ะ
ไหนลูก เรือเป็ดเหรอคะ
ว้าว
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนนี้ต้องอุ้มเวสป้าเพราะว่าเวสป้าบอกว่ากลัวตกน้ำ ตรงสะพานไม้นี่มันจะยวบยาบหน่อยนะครับเดินแล้วมันจะยวบยวบเวสป้าเลยกลัว จะไปตรงหมีก่อน
ถึงแล้วนะคะหมีเขียวค่ะหมียักษ์เขียว วู้เราเข้าไปดู
มีสี่ตัวเนาะตรงนู้นก็มี เข้าไปดูใกล้ๆที่รู้มันเป็นตัวอะไรมันทำด้วยอะไร
แบมือลูกเข้าไปจับ โอ้เป็นแบบหญ้าเทียม
อ๋อเป็นหญ้าเทียมเอามาแปะแปะ ก็สวยดี
ระวังนะลูก
เวสป้าลอดท้องหมี
โอ้สุดยอดเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นปูน โอ้มาดูตรงนี้สิป้า
ตรงนู้นก็มีนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานครับ มีเชือกอยู่ข้างๆกันตรงนี้
เข้าทางไหนไม่รู้ครับ
ไม่ใช่ทางนี้เข้าตรงไหน นี่มีด้วยครับ
เข้าทางก้น อ๋อ ปีนตรงนี้นะ เดี๋ยวป๊าป๊าไปรอข้างหน้า
นี่ก็จะออกมาจากปากหมีแล้วนี่
นี่อ่ะแล้วเราจะลงมายังไงครับ
ก็ออกมาจากปากหมี ก็นั่งสไลเดอร์ลงมาเลย
โอ้โห ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อนครับสนุก
เวสป้าไม่กล้ามาแน่นอนนะ ตอนนี้เวสป้าอยู่ตรงที่เดิมอยู่เลย เรากลับไปหาเวสป้าดีกว่าครับ
กันเลย ตรงนู้นมีเรือด้วยครับเรือ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกขนมครับ
คุณไทยได้
มีสายไหมมีป๊อปคอร์นนะครับนี่ ไปเด็กๆ
นี่ร้านกาแฟน่านั่งมากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมานั่ง
แล้วก็จะเป็นซุ้มตรงนู้นเรียงยาวไปเลยครับ ตรงนู้นเลย
เรานั่งซุ้มไหมครับ
ได้เลยครับ
อ่ามาแล้ว
มาแล้ว ป้ามีป๊อปคอร์นจะไป
สายไหมก่อนย้ายคนขับครับพอดีไหมคะ ไว้เก้าสี่แปดสิบบาทค่ะ ทราบชำระเงินหรือยังคะ ชำระเงินหรือยังคะ
ก๋วยเตี๋ยวครับ ก็ขนม หมีตามสั่งครับ
ไหมคะข้าวไข่เจียวก็มีค่ะข้าวไข่เจียวก็มีข้าวไข่เจียวข้าวขาหมูครับ
อืม
เดี๋ยวขอเดินดูก่อน
ไก่ย่างข้าวเหนียวส้มตำผัดไทยก็มีก๋วยเตี๋ยวก็มีครับ
เยอะแยะเลยผัดไทย
แต่น้ำเปล่า ส้มตำ
ส้มตำโอ้
ไอติมหลอดโบราณที่พี่โฟกอยากกินเลย
ได้ลูกเดี๋ยวเรากินข้าวก่อนแล้วเราค่อยมาซื้อไอติมนะครับ ป๊าป๊าจองน้ำแข็งใส ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยลูกก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ เตี๋ยวเรือของแท้อยู่ในเรือ
ครับเดี๋ยวไปดู
ไป
ซุ้มเลยครับ
เราไปจองซุ้มดีกว่า
โอ้ ห้ามแข่ง
ไม่รู้ว่า ซุ้มจะเต็มหรือยังนะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะแต่ว่าคนก็ไม่แน่นจนเกินไป เราก็จะมาจองเป็นซุ้มๆ ตอนนี้เราก็เดินกลับครับ เพราะว่าเต็มทุกซุ้ม ซุ้มก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าซุ้มมั้งครับ ประมาณสิบกว่าซุ้มเนาะก็เต็มหมดแล้ว
สายไหมแม่ค้าเขาบอกว่าไม่ว่างทำก็เลยไม่ได้กินเลยครับ
เดี๋ยวเราหาที่นั่งตรงอื่นนะครับ ตอนนี้เราก็มาที่ร้านกาแฟนะครับ เมื่อกี้ตรงซุ้มซุ้มมันเต็มหมดนะ พนักงานเลยบอกว่าให้มาที่ร้านกาแฟก็ได้ โอ้ดีเหมือนกันนะครับ ร่มดี แต่ตอนนี้เวสป้ากลัวตกน้ำ เวสป้าบอกอย่างเดียวเลยว่ากลัวตกน้ำเนาะ ได้ขนมมาแล้วเหรอคะลูก อ่า เดี๋ยวให้มาม่าไปซื้ออาหาร
เดี๋ยวพกไปดูอาหารด้วย
ครับ เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาป้าเฝ้าน้องตรงนี้แล้วกันครับ เพราะว่าน้องกลัวตกน้ำ
ระวังรองเท้าตกนะลูกไปรองเท้ามาฝั่งนี้
ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ
ของน้องป้าได้อะไรคะ
นี่มีบะหมี่ เวสป้ากินบะหมี่ บะหมี่กับส้มตำ ส่วนพี่โฟก พี่โฟกได้อะไรครับ
ไม่รู้
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
ลูกชิ้นรวมนะครับ
อืม
มีแคบหมูด้วยนะพ่อ
ไหนลูก
นี่
โอเค แล้วก็กินแล้วก็ชมสระบัว บรรยากาศดีมากตอนนี้นะครับ ดีแล้วที่เรามานั่งร้านกาแฟครับ เพราะว่ามันไม่ร้อนเลย เย็นสบายมาก แล้วก็ได้ชมวิวหมีใกล้ๆด้วยนี่
อ่าเวต้าถ่าย
หมี หมียักษ์ หมี bye bye เวสป้า bye bye หมีหน่อยค่ะ
ทำหน้ายังไงทำหน้าให้กล้องดู ทำหน้าให้กล้องดู
นี่ นั่งกินก๋วยเตี๋ยวชมหมี บรรยากาศรอบๆ อ่า ของป๊าป๊าเป็นกะเพรา คิดอะไรไม่ออกบอกกะเพรา กะเพราเขาก็เป็นหมีด้วยนะครับ แล้วทีนี้พี่โฟกสั่งน้ำ พี่โฟกเป็นน้ำอะไรครับ
เป็นน้ำชาเย็นนะครับ
ชาเย็น โห ตกแต่งสวยมากเลยครับ เดี๋ยวลอง
เมื่อกี้เป็นเครื่องแบบ
หมุนให้เพื่อนๆดู โอ้โห
เมื่อกี้โฟกลองชิมไปแล้วอร่อยนะครับ
สวย ตกแต่งสวยมาก
ครับ
มันมีอะไรไม่รู้แบบป้าเห็นคนเมื่อกี้เขาทานเนาะ เป็นแบบแต่งเป็นหน้าหมี เดี๋ยวสั่งให้เวสป้าดีกว่า
น้ำแข็งใส
อร่อยไหมครับ
อืมรสชาติอร่อยเลยครับ
อืมโอเคโอเค
ยังมีโอริโอด้วยครับ
เดี๋ยวให้เวสป้าด้วยนะคะ
เห็นเมื่อกี้ที่โฟกสั่งนะครับ เมื่อกี้เขามีเครื่องมาให้ด้วยครับ แล้วพอเขาทำเสร็จเขาก็จะกดให้มันเป็นเสียงแบบปิ๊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 บอะครับ
อื ม ครับครับ
เป็นการเตือนครับ นี่สีชมพูไม่มีส้มด้วยเนี่ยที่โฟกบอกเมื่อกี้ครับเป็นแบบนี้
อ๋อ เดี๋ยวมันจะปี๊บปี๊บใช่ไหมครับตะกี้ป๊าป๊าสั่งสตรอเบอรี่โซดานะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นหัวหมี เดี๋ยวดูว่ามันจะเป็นยังไง เอาสตรอเบอรี่ให้เวสป้า เดี๋ยวรอรอพี่เขาทำ จริงจริงๆตรงนี้น่านั่งมากๆเลยนะครับแนะนำเพื่อนๆเลย ตรงซุ้มนู้นน่ะป๊าป๊าว่ามันร้อน ซุ้มตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ มันร้อนเกินอ่ะเรานั่งร้านกาแฟสะดวกสบายกว่าเยอะเลย วิวก็ดี
เมื่อกี้ ที่เคาน์เตอร์แลกบัตรนะครับเขาบอกว่า เขารณรงค์ด้วยนะครับ ไม่ใช้หลอดพลาสติกแล้วก็โฟมครับแล้วก็ไม่ใช้ถุงพลาสติกด้วย
อืมถึงว่าจานอันนี้เราเป็นของธรรมชาติหมดเลย
ใช่ครับเป็นแบบใบไม้
มันไม่มีพลาสติกนะครับ
ช้อนก็ไม่ใช่พลาสติกครับเป็นไม้
หลอดก็เป็นหลอดไม้ ตอนนี้เวสป้าเริ่มไม่กลัวแล้วนะครับเริ่มแบบยืนอันนี้เริ่มอันตรายละ เวสป้านั่งลงดีกว่าลูก เริ่มไม่กลัวละ นั่งลงนั่งลงลูกเออ นี่มาแล้ว
แดมแด
นี่นี่นี่ให้เวสป้า
หัวสั่นมีหัวสั่น่
นี ให้มามาถ่ายรูปก่อน
เขาบอกว่าต้องคนก่อนกินด้วยนะครับ
แต่เราอย่าเพิ่งคนนะครับเสียดายนี่แก้วนี้แพงกว่าข้าวอีกนะครับ แก้วเจ็ดสิบบาท
ของโฟก็เจ็ดสิบบาทนะครับวันนั้น
มามานี่
อืมเอามาดู
มา
เราถือว่าเรา ซื้องานศิลปะนะครับ โอ้โหสวยมากเลยนี่
ตอนนี้โฟรู้สึกว่าโฟไม่กล้ากินนะครับ
อ่ะมานี่มามามาจะถ่าย
ให้มามาถ่ายรูปไว้ก่อนที่ระลึก เวสป้าดูสิ
อืม
เวสป้าอย่าไปทำมันพังนะลูก
เดี๋ยวต้ามองนี่ลูก
นี
ไม่มองก็
่
มันต้องคนนะครับ
เวสป้าจะจัดการหมี สรุปไม่มีใครกล้ากินนะสงสารหมี มันเป็นฟองนมใช่ไหมครับพี่โฟก
ใช่ ก็ฟองนมเหมือนที่เราดูไอ้ที่แรนเจอร์ไงลูก
ตะกัง
<laughs> ยังไม่รู้จะจิ้มตรงไหนดีนะเพราะสงสารมัน ถ้าจิ้มตรงไหนดีลูกเอาดูดไปเถอะลูกเอาเลย พี่โฟกมาสั่งอีกแก้ว เพราะว่าอยากเห็นพี่เขาทำ ถ่ายดู
ไปดูทางนั้นจะชัดนะครับ เขาไหลไปแล้ว
ว้าว ดูวิธีทำนะ
นี่เขาใช้วิธีการขั้นตอนนี้แล้วครับ ผมเห็นในคลิปเรนเจอร์เขาจะทำแบบเอาช้อนมาตัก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 คนกันอย่างเงี้ยครับ
อ
ก็จะเป็นืก้อนๆ
ม เป็นฟองนมใช่ไหมครับ
ใช่
จะตกแต่ง
นี่เขาทำให้ หน้ามันเรียบ
อันนี้ทำหู
มือหมี
ทำหูแล้วก็ทำมือ แล้วก็แต่งหน้า หมีมันเกาะขอนไม้อยู่ครับลูก
ใช่
อ่ามาแล้ว อ๋อดูก่อนดูก่อน
นี
นี่่ สวยงามมาก
ตรงข้างหลังเลยแล้วกัน
อ่าค่อยๆถือไปให้หมาม้า โอ้โห สวยงามมาก
มาม่าครับมาม่าต้องกินไม้เข้าไปด้วยนะครับ มาม่าต้องกินไม้ที่เกาะอยู่ด้วย
โอ้ยสวยกว่าเมื่อกี้อีก อันนี้ของเวสป้าก็ยังอยู่นะครับ ของเวสป้านี้ยังไม่กล้ากินกันตรงหมีนะ ดูดแต่น้ำข้างล่าง นี่
เป็นพี่โฟพี่โฟเลียไปนานครับ
รถโค้ก
เอาน้ำเขียวครับ
เป็นตั๋ว
ครับอ่ะพี่โฟกไปแลกคูปองแล้วมาใหม่
อ่า น้ำเขียวได้แล้ว
น้ำเขียวของพี่โฟก
เอาสีอะไรของน้องเอาสีอะไรจ๊ะ
อ่ะ
สีขาวหนึ่งอัน
โค้กใช่ไหมคะ
ได้แล้ว จ้าลูกกัดกินตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ
อ่าได้แล้ว
น้ำสีขาวนะคะ
แวบ แวบ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ ของพี่โฟก อืม ร้อนๆอย่างนี้ต้องไอติม
ไม่กินไม่กินดาเจ้า
ตอนนี้เรา
ฟ้าเป็นรถอะไร
กลับมาร้านสายไหม
ทานถ้าเป็นรสบลูเบอร์รี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
เอาสีฟ้าดีกว่าครับ
อ้าว อ่าสีฟ้าแล้วใครเอาสีอะไร สีชมพูใช่ไหมคุณหนูหนูคนนี้ โอเคเอาสีชมพูนะคะ ไปไปนั่งกินให้เรียบร้อยค่ะพี่บีมไปนั่งกินเรียบร้อย เอาสีอะไรลูก
อืมใหญ่มากของพี่โฟกสีฟ้า
เหมือนลูกแจกันเลยเฮ้ย
ค่ะนั่งรอเลยค่ะเอาสีเขียวใช่ไหมลูกนั่งรอเลยค่ะเก้าอี้ไม่มีก็ไปเอาเก้าอี้มาได้เลยค่ะ นั่งนี่เลย เขียวสีชมพูต่อเลยนะลูกนะ
อู้ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่กว่าหน้าอีกลูก
อืมไม่กินเลย เอาไม่ไปนั่งเขา ผมจะนั่ง
อ้าวอ่ารับที่ลูกรับเร็ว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  อ้าว ได้แล้วคนละลูก เรียบร้อย อ้ำอ่าจ่ายคูปอง เรียบร้อยนี่ตรงนี้นะครับเป็นใบบัวปลอม เราสามารถเดินลงไปได้โฟกต้องดูดีๆนะครับอันไหนของปลอมของจริง
ปลอม เอออันที่เขียวสดๆเนี่ยครับจะเป็นใบบัวจริงหมดเลย
นี่แล้วเราก็ ตั้งท่าถ่ายรูปตรงนี้ได้
เย้
มันคงเคงไหมครับ
ก็คงเพลงนิดหน่อย
โอเคกลับมาได้
คงจะไปใช้ทางใหม่
เพื่อนๆที่มาเล่นตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่เด็กห้ามมาคนเดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเหยียบผิดนะ
อันนี้ครับ กับวันนี้นะครับ ก็โฟกก็พาไป ชมทุกโซนเลยนะครับของตลาดน้ำหมียักษ์เขียวครับ ถนนเส้นแม่โจ้ครับ จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าใครอยากมาก็มาได้เลยนะครับ ที่นี่ตลาดน้ำหมียักษ์เขียวครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ช่อง Volk and Vespa ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีคร
คัรับ
บ